โอเค ไปรับมาใหม่นะฮะ เจ้านกแก้วกรีนชีค อ่าเสียงดีจริงๆ ไปรับมาสองสีนะฮะ เป็นสีเอ่อ สาย blue กับสาย green นะฮะ green ก็เป็น green pineapple ครับ สาย blue เป็นเอ่อ blue yellowside ครับ เจ้า blue เลน yellowside เนี่ยโหร้องเสียงดีมาก นี่รับมาเลี้ยงนะฮะ ตัวแรก ไอชาเขียวหลุดไปแล้ว ก็เลยตั้งชื่อไอสาย green pineapple ตัวนี้ว่าชาเขียวแทนที่ไอชาเขียวที่หลุดไปนะฮะ ส่วนเจ้า blue ผมก็คิดอยู่นานว่าชื่ออะไรดีวะ ชื่ออะไรดีวะ คิดไปคิดมาอยากให้มันมีคำว่าชาเหมือนกัน ชาไทยหรือเปล่าวะ ก็ไม่ได้ ชานมก็ไม่ได้ สีไม่ได้ ก็เลยเอาตรงสีไปเลยฮะ สีบลู ก็เลยเป็นชาบู สองตัวนี้ก็เลยมีชื่อว่า ชาเขียวกับไอชาบู เล่นด้วยกันดีๆฮะ ดูเนี่ย ไอชาเขียวจะโตกว่านิดหน่อยฮะ ส่วนชาบูจะเป็นเด็กกว่า ดูเขาแกล้งแกล้งกันครับ อืม แกล้งกันดีจัง
무궁화 꽃이 피었습니다.